สวัสดีครับ จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ หลอดจีซัสไครสต์โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ เอ่อ เรื่องของตัวตนเนี่ยครับ ผมเคยบอกว่าการที่คุณมีชีวิตอยู่เนี่ย คุณใช้ Facebook ไม่ได้ใช้รูปตัวเอง ใช้ Facebook โดยการปลอมแปลงตัวเอง ปลอมเป็นคนอื่น หลอกคนนั้น หลอกคนนี้ ปลอมเป็นผู้หญิง ปลอมเป็นผู้ชาย ไปคุยกับคนนั้น ไปคุยกับคนนี้ เรื่องแค่เนี้ย คุณคิดว่าไม่เสียหายอะไร คุณคิดว่า เอ่อ เป็นเรื่องขำๆ คุณคิดว่าเป็นเรื่อง เอ่อ ตลกโปกฮา หลอกคนอื่นใช้ชีวิตไปวันๆ ทำไมคุณคิดแค่นี้ คุณรู้ไหม วิธีการที่คุณทำอย่างเงี้ยครับ คือการจำแลงตัวเอง หลอก เอ่อ หลอกแม้กระทั่งตัวเอง แล้วก็เอา เอาตัวที่ตัวเองจำแลงนั้นไปหลอกคนอื่น ในสื่อออนไลน์สังคมออนไลน์ทั่วไปอ่ะ อันเนี้ยนะครับมันเป็นวิธีการหลอกของผีอย่างหนึ่งที่คุณไม่เคยรู้ตัว ผมจะบอกให้ผมเกลียดที่สุดคนที่ คนที่ทำอย่างเงี้ยนะครับ คือเขาไม่รู้ว่าเขาอะครับโดนผีหลอก หลอกให้โง่ หลอกให้ไม่มีตัวตน จนแม้กระทั่ง เอ่อ เขาอะครับ หลงตัวตน ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่รู้ว่าตัวเอง เอ่อ จะทำอะไร จะเป็นอะไร การได้เปิดโอกาสหลอกอย่างนี้แหละครับ เอ่อ มันจะทำให้การเข้ามาของ เอ่อ วิญญาณชั่วร้าย หรือตัวตนที่ไม่ใช่ตัวเขาเองครับ เรียกว่าอัตตา เข้ามาหาเขามากขึ้นมากขึ้น และมันจะกลืนกินไปกับตัวเขา โดยที่เขาไม่รู้ตัว แล้ววันหนึ่ง เขาจะหยุดไม่ได้ เขาจะหยุดพฤติกรรมนี้ไม่ได้ แล้ววันหนึ่งมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ เอ่อ การไม่เป็นตัวตนที่แท้จริงอะครับ ที่เขามีหลายตัวตนนะครับ มันจะหลอกเขา ทำให้เขาไม่รู้ว่าเขา เอ่อ เป็นอะไร เขาต้องการอะไร เขารู้สึกยังไง มันทำให้เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะว่ามันมีบางอย่างที่มันควบคุมเขาอยู่ เรียกว่าโดน เอ่อ ควบคุมจิตนะครับ อย่างนี้จะโดนควบคุมจิต ถ้าโดนมากหน่อยนะครับ เขาก็จะมองเห็น เขาก็จะได้กลิ่น เขาก็จะ เอ่อ ทำอะไรในสิ่งที่ เอ่อ เขานึกว่าเป็นเขา แต่ความจริงแล้วเขาไม่ใช่เขา เพราะมันเนียนไปกับตัวเขาเรียบร้อยแล้ว ไอ้พวกนี้นะครับมันอยู่ในชั้นความคิด มันไม่ใช่ชั้นความรู้สึกและอารมณ์ เอ่อมันเป็นตัวตนที่มาจากภายนอกหรือว่าวิญญาณชั่วร้าย มันจะโปรแกรมจิตจากภายนอกเข้าสู่ภายใน เรานะครับเป็นวิญญาณเป็นความรู้สึกและอารมณ์อยู่ในโลกภายใน ไอ้ความคิดจากการโปรแกรมจิตของมันนะครับ มันจะทำร้ายความรู้สึกและอารมณ์อีกรอบหนึ่ง ทำให้เขาไม่เป็นเขาที่แท้จริง กลายเป็นไอ้ตัวตน เป็นผีอะไรก็ไม่รู้ที่มาอยู่กับเขา ผมขอนะครับ การที่คุณเอ่อไปหลอก คนอื่นหลอกคนนั้นหลอกคนนี้ แม้กระทั่งหลอกผม ผู้ซึ่งเป็นคนที่จะช่วยชีวิตคุณจากอีโก้ที่มันกำลังเอาชีวิตคุณนะครับ คุณยังเอ่อ แสดงเป็นคนนั้นแสดงเป็นคนนี้มาคุยกับผมอ้าวผมก็คุยด้วย โดย ในฐานะที่คน มีจิตใจดีที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่น แต่คุณไม่รู้เลยวิธีการที่คุณทำนั้นน่ะมันเป็นการฆ่าตัวคุณเองชัดๆคือคุณปล่อยให้ความชั่วร้ายมันเข้ามาอยู่ในตัวคุณเอง และให้และให้ความชั่วร้ายอ่ะมาทำร้ายตัวคุณเอง แล้วมันก็ไปทำร้ายคนอื่นอย่างนี้ จนบัดนี้เป็นไงล่ะ คุณได้รับบทเรียนอันสะสมหรือยัง ความชั่วร้ายมาทำอะไรคุณล่ะ มันเล่นงานคุณจนซะ คุณย่ำแย่ขนาดไหน นี่ยังดีนะครับ คุณยังไม่ได้ผ่านบทเรียน เอ่อ คือผ่านการเดินทางสายจิตวิญญาณที่คุณจะต้องเอาเอาไอ้ตัวความชั่วร้ายมันออกไป นี่คุณยังไม่ได้เริ่มต้นกำจัดมันนะครับ คุณยัง คุณยัง มีอาการเจ็บ คุณยังแย่ขนาดนี้ ผมนะครับบอกแล้วว่าคนมีอีโก้นะครับ เอ่อ ผมไม่สามารถช่วยได้ ถ้าคุณไม่เชื่อผมอย่างเดียวครับ ผมช่วยไม่ได้เลย คนมีอีโก้จะต้อง เชื่ออย่างเดียวเท่านั้น เชื่ออย่างสุดหัวใจ ผมบอกให้คุณแก้ผ้า คุณก็ต้องแก้ ผมบอกให้คุณลำหน้า เฟซบุ๊ก คุณก็ต้องลำ ผมบอกให้คุณทำอะไรคุณก็ต้องทำ ถ้าคุณทำได้นะครับ คุณจะสามารถรอดพ้นจากไอ้ ไอ้ความชั่วร้ายหรือวิญญาณชั่วร้ายที่มันเกาะกลุ่มชีวิตคุณอยู่ขนาดนี้ เพราะตอนนี้มันกลืนกลายเป็นคุณไปแล้ว คุณนะครับ จะไม่สามารถเชื่อความคิดได้คุณได้แล้ว เพราะความคิดคุณได้เสียไปแล้ว ตอนนี้ ชั้นความคิดคุณเชื่อไม่ได้แล้ว คุณต้องใช้ความรู้สึก และอารมณ์ของตัวคุณเองนำทางอย่างเดียว แต่ความรู้สึกและอารมณ์ของคุณนะคุณต้องระวังให้ดี มันเป็นของอีโก้หรือเป็นของวิญญาณ เพราะตอนนี้วิญญาณคุณถูกควบคุมจน เอ่อ จนไม่มีเรี่ยวแรงจะออกมาจนไม่เหลือชิ้นดีแล้วอะ คุณเป็นอย่างเงี้ยกี่ปีมาแล้ว คนมีอีโก้จะทำไม่ได้อย่างเดียวคือเชื่อคนอื่นนะครับแต่ถ้าคุณเชื่อได้ครับชีวิตคุณชีวิตคุณจะรอดได้นะครับอ่า การแอบเนียนเข้ามานะครับ ผมเอาเรื่องของคุณเป็นบทเรียนเลยละกันว่าคนอื่นที่ยังมาไม่ถึงจุดคุณนะครับที่หลอกตัวเองว่าเอ่อ ว่าเขาใช้ รูปในเฟซหรือว่าในอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ รูปจริงและเขาไม่เป็นตัวจริงนะครับเขาจำแรงแปลงตัวเป็นตัวตนใหม่อะครับไอ้การจำแรงแปลงตัวอย่างเงี้ยครับคุณไม่รู้หรอกว่าความชั่วร้ายหรือวิญญาณชั่วร้ายมันแฝงมาตรงจุดนั้น แฝงมาจนมันเนียนจนคุณไม่ไม่เคยรู้เลย คุณจะมารู้อีกทีหนึ่งตอนคุณ ไม่สามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้แล้วอะ คุณจะกระทำคุณจะรู้สึกไปอย่างนั้นแล้ว มันเป็นอย่างนี้ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่เคยคิดนะครับผมขอบอกได้เลยว่ามันมานำมาซึ่งสิ่งใหญ่ๆและมันจะส่งผลต่อชีวิตคุณอย่างตัวอย่างนี้ที่ผมยกตัวอย่างเป็นต้นครับโอเคนะครับผมเอ่อวันนี้ผมฝากไว้ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของเอ่อการเล่นสื่อออนไลน์เอ่อการใช้เอ่อชื่อการใช้รูปหรือการแสดงตัวตนที่ไม่เป็นตัวตนที่แท้จริงนะครับมันเป็นการเปิดทางมันเป็นการเปิดประตูให้ความชั่วร้ายเข้ามาอยู่ในตัวคุณโดยที่คุณไม่เคยรู้ตัว วันนี้ผมมาบอกให้คุณรู้แล้วหวังว่าคุณคงจะปรับเปลี่ยนนิสัยสมัยนะครับเป็นตัวตนที่แท้จริงนะครับเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของคุณเองโอเคครับวันนี้ผมลาไปก่อนยังไงสนับสนุนผมด้วยนะครับที่เบอร์พร้อมเพย์ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ โอเคครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ